สวัสดีครับ JOO-HOOK-GROO Studio นะครับวันนี้ก็จะมานำเสนอหนังเกี่ยวกับมนุษย์หมาป่านะครับ ก็จากอดีตจนปัจจุบันนี้ก็สร้างออกมามากมายให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับก็มีหลากหลายสไตล์นะครับทั้งชอบและไม่ชอบก็มากมายนะครับส่วนวันนี้แอดก็จะมาแนะนำหนังมนุษย์หมาป่าที่แอดชอบนะครับขอบอกก่อนนะครับหนังมนุษย์หมาป่าที่แอดจะนำเสนอนะครับเป็นหนังมนุษย์หมาป่าที่เป็นหนังเกรด B นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆเอ้ยทำไมไม่มีเรื่องนี้เอ้ยทำไมเรื่องนี้มันสุดยอดไม่มี อันนี้เป็นการชอบส่วนตัวของแอดนะครับเพราะว่าแอดจะชอบหนังมนุษย์หมาป่าที่เป็นหนังเกรด B เสียมากกว่านะครับเพราะว่าหนังเกรด B นะครับเขาจะมีเสน่ห์ของเขานะครับ หนังพวกนี้เขาจะใช้ CG ให้น้อยที่สุดนะครับเป็นเสน่ห์ของการถ่ายทำของคนสมัยก่อนนะครับ เพื่อนๆก็มารับชมกันได้เลยนะครับอันนี้เป็น10หนังสยองขวัญที่แอดชอบนะครับเป็นการส่วนตัวนะครับเพื่อนๆชอบเรื่องไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ Dog Soldier นะครับกัดไม่เหลือซากว่าด้วยเรื่องราวของหน่วยทหารกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ถูกส่งไปฝึกกับหน่วยทหารพิเศษนะครับช่วงระหว่างพักการเดินทางในป่านะครับก็มีทหารหนึ่งในกลุ่มนะครับถูกสัตว์ร้ายโจมตีนะครับรุ่งเช้าหน่วยทหารหน่วยนี้นะครับก็ตามรอยเลือดไปนะครับก็จนไปถึงแคมป์ฝึกของหน่วยพิเศษนะครับแต่ในแคมป์นี้นะครับไม่มีคนเลยนะครับมีแต่รอยเลือดมีแต่ปืน ทิ้งตกทิ้งไว้นะครับแล้วอยู่ดีๆทหารที่หายไปเมื่อคืนนะครับก็โผล่มาด้วยความบาดเจ็บปวดนะครับหลังจากนั้นพวกเขาก็โดนโจมตีนะครับด้วยพวกมนุษย์หมาป่านะครับและพวกเขาต้องหาทางเอาตัวรอดออกมาจากที่นั่นให้ได้นะครับหนังเรื่องนี้นะครับทำออกมาสนุกลุ้นพอน่ากลัวพอใช้ได้เลยนะครับงานออกแบบมนุษย์หมาป่านะครับ หมาป่าเรื่องนี้จะเป็นงานออกแบบที่เป็นหมาป่าที่ตัวสูงมากนะครับสูงประมาณ2เมตรครึ่ง2เมตรกว่าเลยนะครับ คงใช้นักบาสเกตบอลมาเป็น stand-in อยู่ด้านในชุดนะครับ ส่วนตัวของหมาป่านะครับก็จะไม่ค่อยมีขนนะครับเป็นขนเรียบๆนะครับขนสั้นกินเกรียนนะครับ จะมามีขนเยอะๆที่หัวนะครับ งานออกแบบที่หัวมนุษย์หมาป่านี่ออกแบบออกมาได้โอเคเลยครับใช้ได้เลยนะฮะ เรื่องนี้ไม่มีการใช้ CG นะครับจะเป็นงานใช้เมคอัพการออกแบบของชุดที่ใส่แล้วก็ใบหน้าของมนุษย์หมาป่านะครับ Project Metal Beast หนังปี 1995 นะครับอสูรเหล็กกลายพันธุ์บัตเลอร์ทหารหน่วยปฏิบัติการพิเศษได้ออกไปทำภารกิจนะครับที่เกาะแห่งหนึ่งนะครับภารกิจนี้ก็คือการไปฆ่ามนุษย์หมาป่านะครับแล้วต้องเอาเลือดของมนุษย์หมาป่านะครับกลับมาที่แลบนะฮะเพื่อมาทดลองนะครับไอทหารคนนี้นะครับก็ได้แอบไปขโมยเลือดแล้วนำมาฉีดใส่ตัวเองนะครับเพื่อหวังว่าให้ตัวเองมีความแข็งแรงนะครับและหลังจากนั้นเขาก็ได้กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่านะครับและฆ่าเจ้าหน้าที่ไปคนหนึ่งนะครับ เจ้าหน้าที่คนอื่นวิ่งเข้ามาก็ได้ใช้ปืนยิงทหารเจ้าหน้าที่บัตเลอร์ที่ตายนะครับผ่านมา 20 ปีนะครับที่ศูนย์ปฏิบัติการพิเศษนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้นำศพของไอ้บัตเลอร์คนนี้นะครับทหารบัตเลอร์คนนี้ออกมานะครับเพื่อมาทดลองนะครับอยู่ดีๆนะครับไอ้ศพคนนี้นะครับก็ได้มีชีพจรขึ้นมานะครับได้ฟื้นขึ้นมาใหม่นะครับเขายังไม่ตายนะครับหลังจากการทดลองครั้งนี้นะครับบัตเลอร์ก็กลายเป็นมนุษย์หมาป่านะครับ เป็นเหล็กนะฮะนี่มีตัวเหมือนเป็นเหล็กผสมอยู่ในตัวนะครับ แล้วก็ออกฆ่าคนในหน่วยนี้หมดเลยนะครับต้องทำวิธีไหนเพื่อฆ่ามันได้ก็ไปหาดูกันนะครับงานออกแบบชุดมนุษย์หมาป่านะครับเป็นงานออกแบบเป็นเขาแบ่งเป็น2ชุดนะครับชุดแรกก็คือเป็นชุดมนุษย์หมาป่าธรรมดานะครับที่ออกไปตามล่าแล้วก็บัตเลอร์ก็กลายเป็นมนุษย์หมาป่านะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งคือเป็นชุดที่บัตเลอร์ได้แปลงกายเป็นอสูรเหล็กนะครับเป็นหมาป่าเหล็กแล้วก็จะมีความตัวใหญ่สูงนะครับแล้วก็หน้าตาตาสีแดงหน้าตาเขี้ยวคมหน้าตาค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับแล้วก็มี ขนผมยาวแบบคล้ายๆตัว Predator นะฮะงานออกแบบออกมาค่อนข้างดุดันนะครับออกแบบมาแล้วมองดูโหดดุดันเลยนะครับใช้ได้เลยทีเดียวนะครับหนังเรื่องนี้ก็ไม่มีการใช้ CG อีกแล้วนะครับ ดูเขี้ยวโอ้โหค่อนข้างที่จะเลือดสาดนะครับหนังเรื่องนี้ฮะ Curse นะครับปี 2005 นะครับเป็นผลงานการกำกับของเวส คราเวนนะครับเจ้าพ่อหนังสยองขวัญอีกคนหนึ่งนะครับที่ล่วงลับไปแล้วนะครับผลงานก็มีนิ้วเขมือบ Nightmare on Elm Street นะครับแล้วก็ Scream นะครับคืนพระจันทร์เต็มดวงนะครับสองพี่น้องได้ขับรถไปถนนเส้นทางหนึ่งนะครับระหว่างนั้นก็มีสัตว์ร้ายนะครับวิ่งเข้ามาจู่โจมที่หน้ารถนะครับแล้ววิ่งหายไปนะครับทำให้รถของเอลลี่และเจมมี่นะครับเสียหลักนะครับไปชนกับรถอีกคันนะครับประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำลงไปกับข้างล่างเนินเขานะครับสองพี่น้องคู่นี้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ออกไปช่วยคนที่ติดอยู่ในรถอีกคันหนึ่งครับเป็นผู้หญิงนะครับระหว่างไปช่วยนั้นก็มีสัตว์ร้ายบางอย่างได้ฉุดกระชากลากออกไปนะครับสองพี่น้องคนนี้ก็จับดึงออกไปด้วยนะครับไปช่วยกันจนได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีของสัตว์ร้ายนะครับหลังการได้รับการบาดเจ็บนะครับเอลลี่ก็มีอาการฝันผวาฝันร้ายรู้สึกแปลกๆตลอดเวลานะครับส่วนจิมมี่น้องชายก็มีพละกำลังเพิ่มขึ้นรู้สึกอยากกินของดิบๆนะครับเอลลี่ได้มาที่ทำงานนะครับมีราศีจับเปล่งปลั่งนะครับมีเสน่ห์ทำให้สาวๆหลายคนอิจฉานะครับเกิดมีเหตุการณ์ฆาตกรรมเพื่อนของเอลลี่นะครับเพื่อนของเอลลี่นะครับก็ได้ถูก สัตว์ร้ายมนุษย์หมาป่านะครับฆาตกรรมสยดสยองในที่จอดรถนะครับเอลลี่ก็สงสัยว่ามีมนุษย์หมาป่านะก็ไปศึกษาดูว่าการฆ่ามนุษย์หมาป่านี้ควรทำยังไงนะครับเพื่อนๆก็หามาดูนะครับว่าใครคือมนุษย์หมาป่าของเรื่องนะครับงานออกแบบของมนุษย์หมาป่านะครับหนังเรื่องนี้เขาการใช้เมคอัพตกแต่งทำหน้ากากมนุษย์ชุดมนุษย์หมาป่านะครับบวกกับการใช้ CG นะครับบางฉากที่การเคลื่อนไหวมนุษย์หมาป่าไวๆก็ต้องใช้ CG นะครับฉากแปลงร่างนี่เขาใช้ CG นะครับก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับแต่ก็ใช้ได้พอระดับหนึ่งนะครับแต่งานที่เป็น เมคอัพหมาป่าก็โอเคนะครับทำออกมาได้น่าสะพรึงกลัวนะครับแต่เสียอย่างเดียวนะครับหนังเรื่องนี้คือแทนที่หนังจะเป็นโทนที่ค่อนข้างที่น่ากลัวเร้นลับนะครับกลับกลายสอดแทรกด้วยมุกตลกที่ไม่ขำนะครับเลยทำให้บรรยากาศของหนังนี่ด้อยลงไปนะครับมีเหตุการณ์แปลกๆในกองถ่ายนะครับหนังเรื่องนี้นะครับได้ถ่ายทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นนะครับก็มีเหตุการณ์ฟิล์มนะครับเสียหายนะครับทำให้ต้องถ่ายทำใหม่หมดทั้งเรื่องเลยนะครับเขาก็เลยว่าโอ้โหนี่น่าจะเป็นอาถรรพ์การถูกสาปของชื่อหนังด้วยนะครับหมาป่านี่ทำออกมาได้น่าพึงกลัวเลยนะครับเนี่ยโหดูมีขนทั้งตัวขนยาวนะครับก็เป็นหนังที่สนุกอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็หามาดูได้นะครับ Curse ถูกสาปนะครับ Never Cry Werewolf คืนหอนกัดขย่ำโหดปี 2008 ลอเรนได้สงสัยเพื่อนบ้านที่ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ตั้งแต่ที่ข้างบ้านของลอเรนมีชายหนุ่มรูปหล่อที่ชื่อจาเลตย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ทำให้เธอได้ยินเสียงแปลกๆเข้ามาอยู่ในหัวตลอด ลอเรนได้สังเกตเห็นว่าจาเลตมีพฤติกรรมแปลกๆเธอเชื่อว่าจาเลตน่าจะเป็นมนุษย์หมาป่าลอเรนได้บอกใครๆบอกก็ไม่มีใครเชื่อและแล้ววันคืนพระจันทร์เต็มดวงจาเลตก็ออกมาตามล่าหาลอเรนเพื่อจะจับลอเรนมาเป็นเจ้าสาวตลอดกาลฟังดูโครงเรื่องแล้วคุ้นๆนะครับ หนังเรื่องนี้นะครับได้นำบทภาพยนตร์นะครับของ Fright Night นะครับคืนนี้ผีมาตามนัดของปี 1985 นะครับมารีเมคนะครับเนื้อเรื่องนี่เหมือนกันเป๊ะเลยครับเปลี่ยนจาก แวมไพร์มาเป็นมนุษย์หมาป่านะครับก็ Fright Night ก็คือมีเพื่อนบ้านนะครับย้ายมาอยู่ใหม่แล้วแอบชอบนางเอกเพื่อจะเอานางเอกมาเป็นเจ้าสาวประมาณนี้เลยครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะคืนไอ้ Fright Night นะครับก็มีพล็อตเรื่องเหมือนกันเลยนะครับก็มีเพื่อนบ้านย้ายมาอยู่นะครับแล้วก็สงสัยเพื่อนบ้านว่าเป็นแวมไพร์นะครับอันนี้สงสัยว่าเป็นมนุษย์หมาป่านะครับแล้วก็มีการไปตามนักแสดงจากทีวีนะครับที่คิดว่าเป็นคนปราบผีได้นะครับปราบแวมไพร์ได้นะครับอันนี้ก็คือ บอกว่าปราบมนุษย์หมาป่าได้นะครับเด็กๆก็เชื่อว่าเขาสามารถปราบได้ก็ไปตามนะครับไอ้พวกนี้เป็นกำมะลอนะครับแต่ก็เป็นตัวเด่นที่มาช่วยกันปราบมนุษย์หมาป่ามาดูงานออกแบบมนุษย์หมาป่านะครับหมาป่าเรื่องนี้จะไม่ค่อยได้เห็นเยอะนะครับเห็นไม่ค่อย ได้เต็มที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นหนังที่ทุนต่ำนะครับแล้วก็มนุษย์หมาป่านี่ครับจะเป็นตัวสีดำๆนะครับก็อยู่ในมุมโทนมืดๆนะครับจะใช้มุมมืดเอานะครับแต่ก็จะมีบางจังหวะที่จะได้เห็นมนุษย์หมาป่าเต็มตัวนะครับงานออกแบบออกมาก็น่าสะพรึงกลัวนะครับแต่หนังเรื่องนี้ก็ทำออกมาก็เป็นแนวลี้ลับเหมือนจะน่าตื่นเต้นนะครับแต่ก็มีบางช่วงที่สอดแทรกด้วยมุกตลกนะครับของไอ้นักล่ามนุษย์หมาป่านะครับไอ้ดาราทีวีคนนี้นะครับก็ทำให้เป็นมุกตลกไปอารมณ์มันเปลี่ยนนะครับดูจากกลางเป็นแบบตื่นเต้นกับกลายเป็นตัดด้วยตลกประใส่เข้ามาก็เลยทำให้หนังโทนจากความน่ากลัวเลยกลายเป็นตลกเลยไม่น่ากลัวนะครับแล้วไอ้บทของก็เป็นหมาป่าติ้งต้องก็เลยทำให้ไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็เป็นหนังที่แอดชอบการออกแบบของมนุษย์หมาป่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ An American Werewolf in Paris 1997 คืนสยองคนหอนโหด แอนดี้แบทและคริสหนุ่มอเมริกัน 3 คนได้เดินทางไปเที่ยวที่กรุงปารีสและได้ลักลอบขึ้นไปบนหอคอยไอเฟลในเวลาที่ปิดแล้ว อยู่ดีๆ ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับได้เดินขึ้นมาเพื่อจะทำการฆ่าตัวตายหญิงสาวคนนั้นมีชื่อว่าเซราฟีนนะครับแอนดี้ได้เห็นเซราฟีนครั้งแรกก็ตกหลุมรักเซราฟีนก็กระโดดลงคอยแอนดี้ก็กระโดดลงไปช่วยนะครับช่วยทันนะครับเพราะเท้าแอนดี้มัดบันจี้จัมป์ไว้นะครับเช้าวันรุ่งขึ้นแอนดี้ได้ตามหาเซราฟีนเพื่อจะตามจีบนะครับเซราฟีนก็บอกแอนดี้ว่าอย่ามายุ่งกับฉันช่วงกลางคืนนะครับแอนดี้ก็ทำใจไม่ได้นะครับก็ไปหาเซราฟีนที่บ้านนะครับประตูไม่เจอนะครับแต่เจอผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าคอสนะครับคอสบอกแอนดี้ว่าเขาเป็นคนดูแลเซราฟีนแล้วก็ถามแอนดี้ว่าพวกนายเป็นคนอเมริกันใช่ไหมถ้าพวกนายไม่มีอะไรทำคืนนี้พวกนายก็มาเที่ยวปาร์ตี้ full moon ที่ฉันจัดก็ได้นะเซราฟีนอยู่ที่นั่นด้วยเอกได้ยินแค่นั้นก็อยากจะไปงานปาร์ตี้นี้นะครับแต่ทุกคนไม่รู้หรอกครับว่างานปาร์ตี้นี้เป็นงานปาร์ตี้ปิดตายและคนอเมริกันที่ไปเที่ยวที่นั่นก็เป็นเหยื่อสังเวยของมนุษย์หมาป่านะครับ เซราฟีนได้เห็นแอนดี้ในงานนะครับก็พาแอนดี้หนีนะครับเซราฟีนรู้ว่าพิธีกรรมในงานปาร์ตี้นี้คือเป็นงานสังเวยเลือดของมนุษย์หมาป่านะครับโดยมีเหยื่อเป็นคนอเมริกันนะครับเซราฟีนได้พาแอนดี้หนีเข้าไปในอุโมงค์นะครับส่วนแบทเพื่อนของแอนดี้ก็ได้โดนมนุษย์หมาป่าขย้ำตายนะครับเซราฟีนบอกให้แอนดี้รีบหนีไปนะครับเพราะเซราฟีนจะต้องกลายร่างเหมือนกันนะครับเพราะวันนี้เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงนะครับแอนดี้ก็ได้หนีไปก่อนนะครับแล้วก็ได้โดนมนุษย์หมาป่าจู่โจมไปที่ขานะครับขาแล้วก็แอนดี้ก็หนีออกมาได้นะครับหลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นนะครับแอนดี้ก็ได้มีอาการหลอนนะครับได้เห็นวิญญาณของแบทนะครับตลอดเวลานะแบทได้บอกแอนดี้ว่าวิธีการปลดปล่อยวิญญาณเขาคือแอนดี้ต้องไปกินหัวใจของมนุษย์หมาป่าไอคนที่กัดแอนดี้นะครับแอนดี้ก็จะหายเป็นมนุษย์หมาป่านะครับ แล้วมนุษย์หมาป่าตัวไหนที่เป็นคนกัดแอนดี้เซราฟีนหรือว่าใครหรือว่าหมาป่าตัวอื่นก็ลองไปดูกันนะครับ งานออกแบบของมนุษย์หมาป่านะครับหมาป่าในเรื่องนี้นะครับสามารถวิ่ง2ขาได้แล้วก็วิ่ง4ขาได้นะครับเรื่องนี้จะเป็นการใช้ CG นะครับเป็นส่วนมากนะครับที่เป็นมนุษย์หมาป่านะครับการแปลงร่างก็จะเป็น CG นะครับแต่จะมีบางฉากบางตอนก็เป็นหุ่นใส่ชุดนะครับออกแบบมนุษย์หมาป่าออกมาได้ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับเรื่องนี้นะครับใช้ได้เลยครับหนังเรื่องนี้นะครับก็เหมือนเป็นเรื่องตอน2นะครับของ American Werewolf นะครับเคยทำมาก่อนแล้วเป็นเรื่อง American Werewolf in London นะครับก็ได้มาทำใหม่ดัดแปลงใหม่เป็น American Werewolf in Paris นะครับก็ในเรื่องก็จะคล้ายๆกันนะครับส่วน Special Effect ในยุคนั้นเป็นเวลา 20 กว่าปีเลยนะครับ CG ก็ทำออกมาในยุคนั้นก็ทำได้โอเคเลยนะครับเพราะว่าเป็นหนังที่ค่อนข้างที่ทุนไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ทำ CG ได้ขนาดนี้ในยุคนั้นก็โอเคนะครับแล้วมนุษย์หมาป่าก็ค่อนข้างที่จะโหดน่ากลัวดุดันดีนะครับ Bad Moon ปี 1996 นรกเต็มดวง เท็ดช่างภาพหนังสือพิมพ์ที่ได้เดินทางไปทำงานที่ป่าลึกในเนปาลกับแฟนสาวและคืนหนึ่งพวกเขาก็โดนหมาป่าตัวใหญ่โจมตี แฟนสาวของเท็ดได้เสียชีวิต หลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นเท็ดได้กลับมาอาศัยอยู่กับเจเน็ตน้องสาวและหลานชาย ที่มีหมาพันธุ์อัลเซเชียนแสนรู้อยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าทอ ซึ่งเจ้าทอนะครับเห็นเท็ดมาเพราะไม่ชอบขี้หน้าเท็ดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในตัวของเท็ดมีกลิ่นของหมาป่านะครับคืนหนึ่งเจเน็ตได้สงสัยเท็ดว่าเท็ดทำไมต้องเข้าไปในป่าในวันคืนพระจันทร์เต็มดวงอยู่บ่อยๆ แล้วได้ไปเห็นเท็ดกำลังมัดตัวเองอยู่กับต้นไม้นั่นเธอทำอะไรอะเจเน็ตเธอหนีไป เธอไปจากที่นี่เร็วๆเท็ดพูดอย่างเจ็บปวดทุรนทุราย จากนั้นเท็ดก็ได้กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่า และได้ตามล่าเจเน็ตกลับมาที่บ้านเพื่อจะฆ่าเจเน็ตและหลานของตัวเอง ส่วนเจ้าทอนี้ก็ได้ช่วยสู้สุดชีวิตเพื่อปกป้องนายของมัน หนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังทุนต่ำอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่มีเนื้อเรื่องแบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อนมากนะครับ ดูแบบง่าย ๆนะครับ จุดเด่นก็จะมีการออกแบบของมนุษย์หมาป่านะครับทำได้ออกมาดีมากเลยนะครับ ด้าน Special Effect ตอนแปลงร่างก็ไม่เท่าไหร่นะครับ มนุษย์หมาป่าตัวนี้ก็จะเป็นมนุษย์หมาป่าที่ทำออกมาค่อนข้างที่น่ากลัวนะครับมีน้ำลายยืดแล้วทำแววตาออกมาดีมากเลยนะครับ มีขนยาวมองเหมือนเป็นหมาป่าตัวใหญ่ยืนสองขานะครับ แต่ความน่าตื่นเต้นของหนังก็ไม่มีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องเขาไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับ หนังเรื่องนี้นะครับเขาจะเน้นความรักของหมานะครับที่มีความรักให้กับเจ้าของนะครับสู้สุดชีวิตเลยนะครับ สู้เพื่อจะให้เจ้าของเขาไม่เป็นอะไรนะครับ เราจะได้เห็นมนุษย์หมาป่าออกช่วงท้ายเรื่องแบบเห็นเต็มตัวเต็มๆนะครับ แบบสะใจเลยนะฮะแล้วเจเน็ตกับลูกของเธอจะจัดการเท็ดได้อย่างไรก็ลองหามาดูกันนะครับ Bad Moon นะครับ The Monster Squad ปี 1987 นะครับ แก๊งสู้ผี หนังเป็นเรื่องราวของกลุ่มเด็กๆนะครับที่ต้องมาเผชิญกับกลุ่มเหล่า Dark Universe นะครับมีมนุษย์หมาป่า มีมนุษย์ปลาพายน้ำมัมมี่ มีแฟรงเกนสไตน์และพวกนี้โดนควบคุมโดยหัวหน้าก็คือแดร็กคูล่านะครับเรื่องนะครับก็คือกลุ่มของพวก monster พวกนี้นะครับได้เข้ามาในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งนะครับเพื่อออกตามหาวัตถุบางอย่างนะครับที่สามารถทำลายพวกปีศาจได้นะครับ เพื่อจะทำลายวัตถุนี้ทิ้งนะครับ ส่วนกลุ่มแก๊งเด็กๆนะครับก็ได้หาวิธีทางเพื่อจะปราบพวก monster พวกนี้ให้ได้นะครับ โดยช่วยเหลือจากแวนเฮลซิงนะครับปราบแวมไพร์นะครับหนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนังที่สนุกมากนะครับ ถ้าดูตอนสมัยเด็กๆนะครับ เพราะว่าดูหนังเรื่องนี้แล้วนะครับ ก็จะทำให้นึกถึงหนังแนวเด็กๆ ก็คือ The Goonies นะครับขุมทรัพย์ดำดินนะฮะ The Lost Boy นะครับเป็นหนังของเด็กๆประจนภัยนะครับ Stand by Me ประมาณนี้ครับแต่ว่าวันนี้เรามาคุยเกี่ยวกับหนังมนุษย์หมาป่านะครับ หนังเรื่องนี้ก็จะมีตัวละครอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นมนุษย์หมาป่านะครับ ก็จะมีบทเด่นเหมือนกันนะครับ งานออกแบบของมนุษย์หมาป่าตัวนี้ครับก็คือเป็นการที่คนใส่ชุดนะครับ มาได้โอเคเลยนะครับ มนุษย์หมาป่าเรื่องนี้นะครับ ก็จะไม่ได้เปลือยกายออกหมดเลยนะครับ จะมีเสื้อผ้าใส่ขาดขาดติดตัวบ้างนะครับ makeup ก็โอเคครับใช้ได้นะครับ ส่วนตัวอื่นๆนะครับ ก็เทคนิค makeup ก็ดูใช้ได้เลยนะครับ ตัว มนุษย์ปลาพายน้ำนะครับแล้วก็มัมมี่แฟรงเกนสไตน์นะครับหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังเก่านะครับแอดดูตอนสมัยเด็กๆแล้วก็ชอบจนถึงทุกวันนี้แล้วครับหนังเล่าเรื่องมาไม่ได้เป็นหนังสยองอะไรมากมายนะครับเป็นหนังที่เด็กๆดูได้นะครับแล้วก็เป็นหนังที่ทำออกมาแนวครอบครัวนะครับดูแล้วสนุกนะครับไม่ได้มีความสยองเลือดสาดอะไรแบบนั้นนะครับจะเป็นแนวออกมาตลกขบขันได้มากกว่านะครับ Silver Bullet ปี 1985 กระสุนเงินเพชฌฆาตเหตุเกิดขึ้นในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง สัตว์ร้ายได้ออกมาฆ่าคนในคืนพระจันทร์เต็มดวง
ทำงานโอทีแม่งต้องอดตาย มึงดูไม่จบ มึงกดไลค์ให้กูก็ได้นะ ทำคลิปแม่งทั้งวันไอ้เหี้ยไม่มีใครดู มึงช่วยดูกูหน่อยเถอะ
อยู่ไหน กูจะยิงให้ไส้แตกเลย โอ้ อะไรวะ ไส้กูแตกแล้ว
ชาวบ้านเริ่มหวาดกลัว และรวมตัวออกตามล่ามัน
ตามมาตามมาระวังนะมึงอย่าแตกแถวค่อยเดินค่อยๆเดินหมอกมันเยอะ
มันอยู่ใต้หมอกอะ มาร์ตี้เป็นเด็กพิการได้นำพลุออกไปเล่นในยามค่ำคืน
ยูฮู ให้มันได้งี้เซ่
ทันใดนั้นก็เหมือนมีตัวอะไรจับจ้องอยู่ในพุ่มไม้อีกแล้วนะครับแล้วก็ในตาของมันนะครับจ้องไว้ที่มาร์ตี้กำลังเล่นพลุอย่างสนุกสนานนะครับ
ทันใดนั้น
เจอ นี่นะเจอจรวดเอ็กโซเซ่หน่อยเป็นไงแน่
มาร์ตี้ได้ยิงจรวดใส่ตามันและบอกให้เจนพี่สาวออกไปสืบว่าคนในเมืองนี้มีใครที่มีตาข้างเดียวบ้างงานออกแบบมนุษย์หมาป่าเรื่องนี้นะครับออกแบบมาได้ดูดีมากเลยนะครับเป็นหนังเก่าในปี 1985 นะครับแอดดูสมัยเด็กๆเรื่องนี้ชอบมากเลยนะครับมนุษย์หมาป่าเรื่องนี้นะครับจะเป็นขนสีดำนะครับหัวออกโตๆหน่อยนะครับแล้วก็ มีตัวลักษณะคล้ายๆหมีนะครับหนังเรื่องนี้นะครับทำออกมาโทนที่ค่อนข้างตื่นเต้นดีนะครับถ้าดูตอนเด็กๆนี่คือสมัยนั้นดูออกมาที่น่ากลัวนิดหน่อยนะครับแล้วก็ตื่นเต้นนะครับสมัยยุคนั้นนะครับหมาป่าเรื่องนี้จะใช้เป็นชุดนะครับหนังยุคสมัยปี 80 นี่หมาป่าเขาจะใช้เป็นชุดนะฮะหาคนตัวใหญ่มาแล้วก็ใส่ชุดนะครับออกแบบมาได้ดูดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีแนวสืบนิดหน่อยนะครับว่าใครคือมนุษย์หมาป่านะครับเพื่อนๆก็ไปดูกันนะครับว่าในเรื่องนี้ใครคือมนุษย์หมาป่านะครับเรื่องนี้ดัดแปลงมาจากหนังสือของสตีเฟนคิงนะครับ ดัดแปลงมาจากเรื่องไอ้ Cycle of Werewolf นะครับก็มาเป็นเรื่องทำมาเป็นภาพยนตร์เรื่อง Silver Bullet ใช้ปี 1985 นะก็เป็นหนังมนุษย์หมาป่าที่แอดชอบอีกเรื่องหนึ่งนะครับ An American Werewolf in London ปี 1981 คนหอนคืนโหดสุดยอดหนังสยองขวัญคลาสสิกมนุษย์หมาป่าสองหนุ่มอเมริกันนะครับที่ชื่อว่าเดวิดและแจ็คนะครับเพื่อนนะครับได้เดินทางไปเที่ยวหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในอังกฤษนะครับที่นั่นมีความเชื่อว่ามีมนุษย์หมาป่านะครับและมีคำเตือนว่าหมาป่าจะออกล่าเหยื่อในตอนกลางคืนซึ่งสองคนนั้นไม่เชื่อ เดวิดและแจ็คได้เดินทางต่อเวลากลางคืนเดวิดและแจ็คได้ยินเสียงอะไรบางอย่างทันใดนั้นแจ็คถูกมันฆ่าตายอย่างสุดโหดเหี้ยมส่วนเดวิดโดนมันกัดที่ขาโชคยังดีที่ชาวบ้านมาช่วยได้ทันเดวิดได้ความช่วยเหลือจากพยาบาลหญิงคนหนึ่งและเดวิดก็มีอาการแปลกๆได้เห็นภาพหลอนเห็นวิญญาณของแจ็คตลอดเวลาวิญญาณแจ็คก็ได้บอกเดวิดว่าเขาจะไม่มีวันได้ผุดได้เกิดถ้าเดวิดไม่ได้ฆ่าไอ้มนุษย์หมาป่าตัวที่กัดฆ่าเขาจะทำไงดีล่ะครับเพราะว่าไอ้หมาป่าตัวนั้นโดนคนฆ่าไปแล้วครับเดวิดก็ไม่สามารถปลดปล่อยวิญญาณแจ็คได้และพอถึงคืนพระจันทร์เต็มดวงเดวิดก็กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าและออกมาอาละวาดฆ่าคนหนังเรื่องนี้ทำออกมาได้สนุกมากนะครับเป็นหนังที่ผมว่าเป็นหนังที่สุดยอดที่สุดของบรรดาหนังมนุษย์หมาป่านะครับถึงเป็นหนังเก่า 40 ปีนะครับแต่พูดถึงว่าหนังเรื่องนี้ได้รางวัล special ยอดเยี่ยมด้วยนะครับแล้วฉากแปลงร่างของหนังเรื่องนี้นะครับทำออกมานี่โอ้โหสมจริงมากครับทำได้ดีมากในยุคนั้นนะครับแล้วการออกแบบมนุษย์หมาป่านะครับทำได้โหดสยองดุมากเลยนะครับกัดเลือดสาดนะฮะหนังเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องแรกเลยนะครับที่เคยสร้างหนังมนุษย์หมาป่ามาก่อนหน้านั้นนะครับที่เป็นหมาป่าเรื่องนี้จะเป็นหมาป่าที่เดินสี่ขานะครับส่วนมากมนุษย์หมาป่าจะเดิน2ขาครับสมัยก่อนแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยที่ออกแบบมาให้เดินสี่ขานะครับตอนเปิดเรื่องก็เป็นเรื่องเรื่อยๆนะครับความน่าสงสัยมีความรักระหว่างพระเอกนางเอกจะอืดๆหน่อยพอหลังจากที่พระเอกกลายร่างแล้วจากนั้นก็สนุกนะครับถึงหมาป่าก็ไม่ได้ออกอะไรเยอะมากมายแต่หนังทำให้เราดูสนุกได้นะครับทำฉากแปลงร่างออกมาแบบเห็นกันจะๆนะครับในห้องที่มีแสงสว่างนะครับฉากซีนนี้คือซีนที่ดูแล้วใครๆก็ประทับใจนะครับเพราะว่าเป็นฉากแปลงร่างที่เห็นกันจะๆกันเลยนะครับปากยืดเขี้ยวแยกออกมาเลยนะครับ The Howling ปี 1981 สัตว์สมองคนนักข่าวหญิงคนหนึ่งนะครับที่ต้องเผชิญหน้ากับไอ้โรคจิตคนหนึ่งนะครับที่แปลงกายเป็นอะไรบางอย่างนะครับข่าวหญิงคนนี้ก็รอดออกมาได้นะครับเพราะตำรวจเข้าไปช่วยทันนะครับหลังจากนั้นนักข่าวหญิงคนนี้นะครับก็มีอาการประสาทนะครับหลอนนอนขวัญผวานะครับจึงไปปรึกษาหมอนะครับหมอก็แนะนำให้นักข่าวหญิงคนนี้ไปบำบัดจิตที่สถานที่แห่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกระท่อมอยู่กลางป่านะครับซึ่งไม่รู้เลยว่าสถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งชุมชนที่อยู่ของมนุษย์หมาป่านะครับหนังเรื่องนี้ครับเป็นหนังโปรดอันดับหนึ่งในดวงใจของแอดเลยนะครับแอดชอบเรื่องนี้มากนะครับที่พูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับแอดให้หนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนังที่หนึ่งในดวงใจของแอดเลยนะครับ The Howling สัตว์สมองคนนะครับ The Howling เนี่ยครับก็ทุกวันนี้สร้างออกมาแล้วนะครับทั้งหมด 8 ภาคนะครับแต่ละภาคก็คือไม่มีที่น่าจดจำนะครับก็คือภาคนี้ก็คือเป็นภาคที่สุดยอดเลยนะครับงานออกแบบของมนุษย์หมาป่านะครับออกแบบมาได้ดุดันโหดน่ากลัวมากเลยครับโดยเฉพาะฉากแปลงร่างนี่โหทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับก็จะนะครับค่อยๆปากยื่นเล็บยาวอะไรประมาณนี้นะฮะขนออกประมาณนี้นะครับแล้ว The Howling เนี่ยครับเป็นหนังเรื่องแรกนะครับที่ผู้กำกับโจดังเต้ทำฉีกแนวเลยนะครับอันนี้คือเราผมต้องบอกก่อนว่าหนังเรื่องนี้ฉายปี 1981 นะครับก่อนหน้านั้นก็คือปียุค 70 ยุค 60 หนังมนุษย์หมาป่านะครับเขาจะเป็น คนเอาขนมาแปะหน้าใส่เขี้ยวใส่หูนิดหน่อยนะครับพอมายุค 80 ปี 81 ปุ๊บก้าวมายุค 80 ปุ๊บโจดังเต้ก็ทำฉีกแนวคือมนุษย์หมาป่านี่ครับจะเป็นหนังมนุษย์หมาป่าที่ ออกมาเป็นดุร้ายเป็นหมาตัวใหญ่ยืนสองขานะครับทำได้โหดมากนะฮะแล้วก็สยองฉีกแนวไอ้หนังหมาป่ารุ่นก่อนๆเลยนะครับนะฮะทำออกมาได้ดีมาก งานออกแบบมนุษย์หมาป่านะครับคือเป็นการคนใส่ชุดอยู่ข้างในนะครับเป็นหมาป่าที่ตัวใหญ่สูงใหญ่มาก หลังจากนั้นก็มีภาค 2 ภาค 3 ภาค 4 ภาค 5 ภาค 6 ถึงภาค 8 นะครับเนี่ย ทำออกมาแต่ก็ไม่เป็นที่น่าจดจำสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ยิ่งทำยิ่งห่วยนะฮะคือถ้าใครได้ดูหนังเรื่องนี้ในยุคนั้นนะครับยุค 80 นะครับ ก็คงเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจนะครับ เพราะว่ามันไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะครับเรื่องนี้จะเป็นเรื่องแรกเลยที่เขาทำมาที่ว่าฉีกแนวมนุษย์หมาป่าหนังเรื่องนี้นะครับตอนแอดดูสมัยเด็กๆนะครับพอได้ดูจบปุ๊บก็ทำให้แอดหลงไหลหนังมนุษย์หมาป่าจนทุกวันนี้นะครับที่ชอบหนังมนุษย์หมาป่าเพราะว่ามาจากเรื่องนี้เรื่องแรกนะครับพอดูปุ๊บก็หลังจากนั้นก็ขวนขวายหาหนังเกี่ยวกับมนุษย์หมาป่ามาดูนะครับนะฮะ โอเคนะครับสัตว์สมองคน